Calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue. Hey, who you talking to? Just know I ain't no regular fool. Could be anything in the world, but I can never.
เตตัสแม่บอกแล้วใช่ไหมยังไม่ถึงเวลากิน
ครับแม่
เฮ้ยแม่ นั่นอะไรอ่ะ แม่หรือหนูคะ
ไหนแม่
อุ้ยได้แล้ว
อย่ามายุ่งกับไก่ของแม่นะ วางลงเลย
อุ๊ยจะได้อยู่แล้วเชียว
เอ้ยใครเอากล่องมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย หืมซูกัสออกมานี่เลย หนูไปก่อนนะคะแม่ดูการ์ตูน ร้ายจริงๆเลยแต่ละคน
ไม่มีใครเอาชนะแม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนทุกคน รอดูนี่
Calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue.
อะซีนหยิบไก่แม่ไปหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ
เฮ้ยซีนนี่สุดยอดเลยอะมือไวมาก
อืม ไปเล่นเกมดีกว่า
แปลกๆนะซีนเนี่ย แต่ไก่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เอ๊ะ หรือว่าเราคิดมากไปเองงั้นเข้าต่อดีกว่า
ไหนซีนดูสิ
โอ้ยร้อนหัวไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยร้อนเจ๊ช่วยถือหน่อยอุ้ยใส่หัวได้อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อนสองที่เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยแสบแสบ